วันนี้นะครับจะมาเจาะเหรียญ Onomy protocol หรือเราเรียกว่าเหรียญ NOM นะครับ NOM เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
คือ Coin Moon
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเหรียญ NOM นะครับ ผมขอเรียกว่าเหรียญ NOM แล้วกัน มันสะกดว่า NOM นะครับ เหรียญตัวนี้ชื่อเต็มว่า Onomy protocol นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญอยู่ในโซนของนวัตกรรมของ Bitget นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญตัวแรกนะครับ ซึ่งเขาจะมีการเปิดเทรดเนี่ยนะครับ ในวันที่ 15 นะครับ มีนาคมประมาณ 10 โมงก็คือเปิดละนะครับ Bitget รู้สึกจะอัปเดตช้านะในครั้งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงของและแรงเปลี่ยนผ่านของตลาดละกันนะครับ แล้วก็ช่วงของ Trading Time นะครับ 15 เนาะประมาณ 10 โมง Withdraw นะครับ ถอนได้ประมาณ 16 มีนาคม 10 โมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของคู่เทรดก็จะเป็น USDT นะครับ Grid Trading นะครับเขาก็จะเป็น NOM ต่อ USDT เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ฉะนั้นเราไปดูพื้นฐานของเหรียญตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เหรียญ NOM ตัวนี้นะครับ อยู่ในอันดับที่ 2,728 นะครับณวันนี้ราคาอยู่ที่ 1.26 ดอลนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวโปรเจกต์นะครับ ก็เป็นพวก Decentralized Exchange โดยเฉพาะนะครับ DEX หรือ DeFi นะครับ ตอนนี้ตัวของโปรเจกต์เนี่ย น่าจะยังไม่ได้เสร็จนะครับ ตอนนี้ยังแค่อยู่ขั้นตอนกระบวนการของการทำเครือข่ายแล้วก็เป็น partner กับเครือข่ายอยู่นะครับ ตัวโปรเจกต์เนี่ยยังเสร็จยังไม่ค่อยดี ตอนนี้นะครับถ้าเกิดได้ดูปริมาณการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 2,265,834 นะครับ ข้อมูลเรื่องของอุปทาน ข้อมูลเรื่องของMarket Cap อะไรพวกนี้ยังไม่มีนะครับ มีแต่การซื้อขายราย 24 ชั่วโมง คือเหรียญตัวนี้เป็นต้นน้ำเลยนะครับ Onomy นะครับ ตัวนี้ protocol ก็เป็นเหรียญที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนก่อนนะครับ อีกหน่อยเนี่ย ก็น่าจะพัฒนาไปเรื่องของโปรเจกต์ของพวกเว็บ 3.0 แล้วก็พวก DApp พวก DeFi อะไรพวกนี้กระดาน Exchange ต่างๆนะครับ ฉะนั้นเหรียญนี้ตอนนี้ ยังไม่ได้มีอะไรมาก นะครับ แต่เหรียญตัวนี้ ถือว่าเป็น เขาใช้เป็น coin แล้วกันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า the Nom Coin นะครับ คือใช้ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเลยนะครับ ซึ่งจะไม่เป็นโทเค็น นะครับ มันจะสะดวกในการชำระเงินมากกว่า นะครับ ก็เหรียญตัวนี้นะครับ ก็เป็นตอนนี้เป็น partner กับ OKX Chain ด้วยนะครับ ก็มีการทำ chain ร่วมกัน เห็นตอนนี้กำลังจะมี chain กับ Polkadot ADA และตัวอื่นๆด้วยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่ามันเป็นยังไง ตัว DApp ของ Nom ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ protocol ตัวนี้ก็เชื่อมกับ Cosmos Chain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะ เหรียญนี้ผมยังไม่ได้มีข้อมูลมากนะครับ ก็ลองติดตามด้วยกันละกันนะครับ ตอนนี้ก็ ราคานะครับอยู่ที่ 1.26 ดอลนะครับ ก็ถือว่าราคาแพงนะ เรายังไม่เห็นอุปทานมันด้วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ ก็ น่าซื้อเก็บไว้นะครับ สักหน่อย นะครับ 5 หรือ 10 ดอลก็ได้ หรือประมาณสัก1,000 2,000 ก็ได้ นะครับ เพราะส่วนตัวตอนนี้ผมยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากนะครับ เกี่ยวกับเหรียญเนี้ย ก็ถือว่ายังเป็นเหรียญที่น่าเก็บอยู่นะครับณตอนนี้ ก็ใครจะเก็บก็เก็บแล้วกันนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มี กลุ่มนะครับสำหรับเหรียญ Nom ด้วยนะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Nom จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านไหนที่สนใจในการ เทรดนะครับรายวัน แล้วก็เรื่องของ Spot Future Margin มาติดตามข่าวในช่องนี้คือ Mission New Moon VIP นะครับ ก็ลองเข้ามาคุยกันนะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด Spot Future และอย่างอื่นอีกนะครับ สนใจมาพูดคุยด้วยกันได้ อยากหารายได้รายวันจากตลาดคริปโตนะครับ เพราะผมเชื่อว่าหลังจากนี้ตลาดคริปโตจะ สามารถเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะจะเข้าสู่ตลาดกระทิงอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้น วันนี้เราก็ไปติดตามด้วยกันนะครับ ลิงก์อยู่ใต้กลุ่มนี้เป็นลิงก์แรกนะครับ